Oh, now zombies Christmas.
โอ้ดาดา
Yeah.
Yeah, it's zoom now.
Okay.
Yeah.
So Dada knows something a little bit
Yeah.
about electron
<laughs> Yeah.
technology.
เมื่อกี้ถ่ายไว้บ่รู้ว่ามันซูมจังใด อันนี้ก็เลยซูมออกมาเบิ่งไกลๆวังอีหยังก็บ่รู้อยู่ไกลข้างๆ City Hall เพิ่นนี่ แต่ว่าเป็นวังที่ค่อนข้างมีชื่อนะสำหรับพวกนักท่องเที่ยว อันนี้ซูมให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง City Hall เขาเจ้า พอดีนอนโรงแรมแล้วมันอยู่ชั้นสูงชั้น 27 มันก็เลยมองไปเห็นน้อยๆ อันนี้สนามหน้า City Hall ปกติถ้ามานี่แล้วถ้ามาใกล้ๆเขาเจ้าสิมีสถานีรถไฟ City Hall แต่ว่าที่จริงไปลงเมียงดงก็ได้ เพราะว่าจากบ้านมาสาย 4มาลงเมียงดงก็ย่างมาก็บ่ไกล จะเห็นรถทัวร์จอดหน้าสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งเข้าเบิ่งวังนั่นเยอะแยะ รู้สึกมุมนี้ว่าเห็นประตู ต้องย่างไปทางซ้ายอีกนิด แต่ว่าคงบ่ย่างเพราะว่า
That's usually what Santa says.
บ่ ได้มี
Merry Christmas.
ประตูหน้าต่างเปิดทางนั้น แถวนี้สิมีโรงแรมเยอะแยะเต็มไปหมด อันฟ้าๆหนาๆจะเป็นโรงแรมเบสเวสเทิร์นจะมีตึกใหญ่ๆเยอะแยะเต็มไปหมด ซึ่งทางนี้ก็จะเป็นเมียงดง ก่อนถึงเมียงดงจึงน้องย่างผ่านห้างลอตเต้ก่อนพอละ กันมาเดินใจกลางเมืองของเกาหลี มาเดินตลาดเขาเจ้าเอิ้นว่า Flea Market ก็เป็นตลาดสินค้ามือสองของนานาชาติ คนบ่ค่อยหลายเท่าใด งานฮอด4 โมงเย็น คงมีทั้งร้านของคนเกาหลีเอง หรือว่าร้านของต่างชาติมาขายพร้อม ที่จัตุรัสนี้ก็จะมีอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญสำคัญตั้งอยู่ให้เราถ่ายรูปด้วย อันนี้เป็นอนุสาวรีย์พลเรือเอกอีซุนชิน พระราชวังเคียงบกกุงก็อยู่ที่จตุรัส หรือว่าจะเดินไปเที่ยวชมคลองซองเกซอน ที่มีชื่อในซีรีส์เกาหลีก็อยู่บริเวณใกล้ๆ เป็นคลองที่มีน้ำใสไม่มีขยะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คลองนี้ปรับปรุงเมื่อปี 2003 ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับเดินเล่น แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ และที่ขาดไม่ได้ก็คือไปทานอาหารที่ร้านอาหารไทย ใกล้ๆมหาลัยฮงอิก ป้าเชอมาที่นี่ป้าเชอไม่ได้มาเพื่อช้อปปิ้งนะคะ มากินอาหารไทยอย่างเดียว ถ่ายรูปกับป้ายร้านซะหน่อย ตลาดเมียงดงอันนี้เป็นที่รู้จักดีของพวกเราชาวไทย ชอบมาเป็นแหล่งที่มาช้อปปิ้งหาของกินและก็ซื้อเครื่องสำอาง มาตลาดดองแดมุน ตอนนี้พากันปีนเขามาเบิ่งกำแพง กำแพงเมืองเก่าของเกาหลี ก็เป็นกำแพงยาวขึ้นมาเทิงภูเขา ตรงนั้นก็สิมองเห็นโรงแรมโลเทลอยู่ว่าตรงนั้น โรงแรมดงแดมุนโบสถ์อันนี้เป็นกำแพงธงแดมุนถ่ายให้เห็นใกล้ๆ ตลาดธงแดมุนเนี่ยให้บรรยากาศเหมือนประตูน้ำบ้านเรานะคะ เป็นที่ขายส่งพวกเสื้อผ้ากระเป๋า ก็จะมีทั้งขายตามห้าง หรือว่าขายตามตลาดนะคะ เดินเข้าไปภายในตลาดนี่จะเห็นพวกเสื้อผ้าพวกตุ๊กตาพวกผ้าเช็ดตัวนี่วางขายเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ป้าเชออย่างนอกจากนี้ตลาดดงแดมุนก็ยังมี museum ถ้าเผื่อใครชอบ museum ก็มี museum อยู่ใกล้ๆขาดไม่ได้คือไปตลาดควางจัง แต่วันที่ป้าเชอไปคนเยอะมากหาที่นั่งไม่ค่อยได้ พอหาได้ก็ไม่แน่ใจว่าได้ร้านที่อร่อยหรือเปล่า อันนี้บรรยากาศช่วงปีใหม่นะคะ ที่บริเวณห้างมิกลิโอเร จะมีนักดนตรีมาร้องเพลงแล้วก็เต้น ให้นักท่องเที่ยวได้ชม ถ่ายอีกข้างหนึ่งของตลาดธง กำแพงประตูธงดอยมุน What?
So here we are at the JW Marriott.
So
You see that castle out there or that gate out through the window?
We call gate Dongdaemun Gate ฮะ
Yeah, Dongdaemun. Oh.
พวกป้าเชอชอบมานอนที่
And Dada watching this.
โรงแรมในช่วงปีใหม่ เป็นการให้รางวัลตัวเอง
Still enjoy
แฟนชอบดูนักร้องเกาหลี
music specials even when it's by these teenage punks.
อันนี้ถ่ายให้เห็นพนักงานต้อนรับที่ทางเข้าห้างลอตเต้นะคะ จะแต่งตัวเหมือนตุ๊กตามายืนโบกมือ วันนี้ไปช้อปปิ้งที่อีเคีย ในวันที่หิมะตก
Ooh, rushing snow.
อีเคียนี้จะอยู่ใกล้ กับห้างลอตเต้
Going from here to there. Quite windy.
พรีเมียมเอาท์เล็ตมอลล์นะคะ มีสินค้าเอาท์เล็ตให้ช็อปมากมาย
Not just flying in, but jumping
รวมทั้งคอสโก้ก็อยู่บริเวณเดียวกัน
Yesterday raining. Today snow.
Yesterday raining and 20 degrees.
<laughs>